สวัสดีจ้า ส่องยายสิมปากแดงจ้า เจ้าเก่าเจ้าเดิมจ้า มื้อนี้เช้ามื้อนี้ที่มีเมนูป่นไก่จ้าป่นไก่บ้านแล้วก็สิพาไปเก็บผักจ้า ขอโต้กันเด้อจ้า ไปเก็บผักก่อนจ้า นี่เด้อจ้า ดอกฟักทองจ้า ดอกมะอึจ้า นี่เด้อจ้า ยอดผักไส้จ้า ผักเลยจ้า หน่อไม้งามๆจ้า ใส่ปุ๋ยใหม่มื้อนี้หน่องามๆจ้า ขั่วขิงไข่จ้าขั่วขิงไข่จ้านี่หัวตะไคร้จ้า ตะไคร้ขั่วก่อนจ้า นำตะไคร้มาคั่วนำหัวหอมกระเทียมมาคั่ว ส่วนไก่บ้านมื้อนี้ที่ทอดเอาจ้าบ่ได้ย่างดอกมื้อนี้ที่ทอดเอาจ้า ตะไคร้ก็ได้ที่แล้วจ้านี่จ้า ได้ที่แล้วจ้า นี่จ้าวัตถุดิบที่ป่นไก่จ้ามีหอมจ้ามีพริกขี้หนูแห้งหอมกระเทียมจ้า ที่นำไปคั่วจ้าวัตถุดิบที่ป่นไก่จ้า ส่วนตะไคร้อยู่ในกระทะจ้า กำลังคั่วจ้า ทอดไก่ตำป่นเด้อจ้า ทอดไก่จ้า ไก่ตำป่นจ้า มื้อนี้บ่ย่างจ้าทอดมันสุกดีจ้า ฝนมันอึ้นๆมื้อนี้ ทอดที่สุกดีจ้ามันที่สุกช้าจ้า ไก่หนึ่งโต๊ะจ้า ไก่ลงตำจ้า หอมจ้ะ ตำได้หลายจ้ะเต็มครกเลยจ้ะ เอามาตำให้แม่แน่ลูกเริ่มมาที่ซอยขาเร็ว ตำเด้อลูกเด้อยับมาใกล้ๆลูกมาตำตำ ซอยขาก่อนเอาถ้วยมาซอยขาก่อน หอมข่าเผาหอมข่าอ่อน ข่าอ่อนแท้จ้ะ เผาทั้งหากแล้วจ้ะแล้วมาปอกจ้ะ เผาทั้งหากล้างแล้วก็เผาทั้งหากแล้วก็มาล้างล้างแล้วก็ซอยจ้ะ ใหญ่ๆจ้ะ ข่าเผาจ้ะข่าเผาจ้ะ ใส่ผงนัว ผงนัวจ้า รสดีคือมีน้อยจ้ะ โอ้ยน้อยก็ใส่น้อย นี่จ้า ตำเข้ากันจ้าแล้วก็คนๆจ้า ขาไว้โห้ยหน้าจ้ะ โห้ยหน้าตำเทื่อหลังจ้ะใส่ปลาแดกเยอะๆ ข่าก็ซอยเป็นเส้นๆจังซี่จ้ะข่าจ้ะ จะแสบแท้เนาะหอมแท้เนาะโอ้ยโอ้ยเฮีย ตำเต็มโคกโพด ตำเต็มโคกก็เลยเฮีย เด้อจ้ากินข้าวขอบสระเด้อจ้านี่ขอบสระหน่อยจ้านี่ป่นจ้าป่นจ้าป่นไก่บ้านจ้า ป่นไก่บ้านจ้านี่เหลือหนึ่งก็ทอดไว้กินจ้า นี่จ้า นี่ผักต้มจ้า นี่ก็ผักจ้าเอาผักนี่ผักจ้าผักนี่บักเขือบักแตงจ้าเขือบักแตง
มีหน่อไม้ด้วยจ้า
จ้า
นี่ หน่วยมันละมันละ
จ้า มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันจ้า บักแตง ป่น มื้อกินข้าวเจ้าจ้ามื้อเฒ่าต้าเฮ็ดงานปูนบ่แล้วเลยบ่ได้มากินนำกันจ้า กินกับลูกสาวจ้า เอาซ้อน บักแตงแจ่วเลยลูก ข้าวจ้าข้าว อิหยังคือเอิ้นข้าวเม็ดน้อยสีแดงๆจ้า ข้าวจ้า คุยคำยังไง ครับครับได้มาลูกนะโอ้จับบ่อ้าม อย่าเอาบ่อึกระแสบอย่าบ่อึกระแสบ อย่าบ่อึ หอมคา หอมคาหอมคา หอมคา หอมหอม เดี๋ยวเราอึจะมันเข้ากันนี่อย่าไปอึ อร่อยกรอบ ยอดบ่อึจ้ะกินคำใหญ่ๆจ้ะ มะเขือ เขือจ้ะ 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 เขือ มันแซ่บๆ เป็นเขาคู่สะมันเนี่ย โอ้ ของตะโม่ ของงานทั้งแล้วมันทอด มะระจ้ะ ภาษาลาวเอิ้นผักไส่จ้า มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ลูกๆ หลานๆ มาเด้อนาโน กินข้าวเด้อลูก คุณยายเอิ้นกินข้าวจ้า ไก่ทอดก็มีจ้า ไก่ทอดจ้า เขือจ้า ตำป่นทอดจ้า จ้า ขอโตกินข้าวกันเด้อจ้า จ้า จ้า สวัสดีจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายศิลป์ปากแดงเลยเด้อจ้า สวัสดีจ้า พบกันคลิปใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า มาแซ่บนำกันจ้า